ระหว่างผู้ไทยกับต่างหวายต่างกันตรงไหนครับ
เนื่องจากทุกวันนี้สถานการณ์โควิดก็อย่างที่ทราบกันนะครับ ทั้งการดูแลรักษา ร่างกายตัวเอง สภาพเศรษฐกิจแล้วก็พี่น้องเราตอนนี้ก็บอกตรงๆเครียด ก็เลยวันหยุด หรือบางครั้งจังหวะดีๆ เราจะ เรียกพี่เรียกน้องญาติพี่น้องบ้านเราเนี่ยมากินข้าวด้วยกันมาพบปะพูดคุยกันได้ผ่อนคลาย สัพเพเหระสารทุกข์สุขดิบว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างเนาะช่วงนี้ ก็กินข้าวกันเสร็จก็ผ่อนคลายกันด้วยเสียงดนตรี ซึ่งพี่น้องบ้านเราเนี่ยเป็นคนอีสาน ก็เลยได้มีศิลปะวัฒนธรรมในเรื่องของอีสานติดตัวมาด้วย กินข้าวเสร็จอาหารการกินมันเป็นอีสานก็เลยต้องมีเสียงพิณเสียงแคนผ่อนคลายนิดหนึ่งแล้วก็จะได้ส่งความคิดถึงไปให้ญาติพี่น้องที่อยู่ทางกรุงเทพ ที่อยู่ทางจังหวัด ตอนนี้บางคนก็กักตัว บางคนก็ไม่ได้ทำงานบางคนก็ตกงานเครียดหลายอย่างเนาะก็เลยวันนี้ได้มาฝากความคิดถึงผ่านเสียงพิณเสียงแคน แล้วก็มีอาหารการกินพื้นๆของอีสานบ้านเรามาฝากด้วย สัพเพเหระสุดยอดครับ
ระหว่างผู้ไทยกับต่างหวายต่างกันตรงไหนครับ
โอ้โห จม
สาวผู้ไทยเอ้ย
ลงน้ำเลยนะ ลงเลยไหม
แม่นก็ได้คือดังกันหมดเสียงเรือบิน หรือรถสู่อันลำใดเรือบินไปละเธอนอถึงป่าหัวไปเวิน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 มอไซค์ลำกะสิแอแอนปอนยืนย่อนใส่แผ่นแผ่นแล่นแต่แล่นแต่นแล่นแต่แล่น
ระหว่างผู้ไทยกับต่างหวายต่างกันตรงไหนครับ
เอาหอดบรรเลงกะสิเลงเอาแต่ก่อนเป็นลำไม่มีกฎเกณฑ์ว่าสร้างเทียมแม่พอมีแวออกได้ก็ไปหนาแหงหนา เอาพี่เบี้ยจะหยุดจะหยุดฟังที่เนาะ
กลางฝนเลยนะมือเนี่ย
ให้ต่อตัวเพียงเป็นทางได้เที่ยว ไต ละยามีบาปมาเล่นกิน ยามีเวรมาเล่นตองให้กัน
สุดยอดอยู่แล้วสุดยอดเลย
ระหว่างผู้ไทยกับต่างหวายต่างกันตรงไหนครับ
เชิญท่องเที่ยว ให้เป็นร้านดอกเที่ยวได้
เนาะ
สาวผู้ไทยเอ้ย สาวผู้ไทยเอ้ย สาวผู้ไทยเปขุดแง่ผู้แปะแปะเพิ่นเอาไม้มาแง่ สาวผู้ไทยเอ้ย
ชอบ
สาวผู้ไทยเอ้ย
สาวทุกคนลำอ่ะ ชอบสาวทุกคนลำ
สาวผู้ไทยไปขุดแง่หูแปะแปะเพิ่นเอาไม้มาแง่
เห็นอ้าว
ไปว่าโพทะเลเสาสิจูงแขนเพิ่นไปเบิง น้ำทาไหลเต็มคลอง เงินทองสวดแองไห บุญบังไฟกระมวลล้น จนเหลือพ้นในแบ่งปันพี่น้องเอ้ย มีเสียงพิณเสียงแค้นเสียงล่ำมาฝากเด้อพี่น้องอยู่ทางไกลทางกรุงเทพกรุงไทยสู้สู้กับโควิดพี่น้องบ้านเฮาสู้ไปน้ำกันเด้อเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
ลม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 นี่เพราะคารมผู้หญิงปากหวานลวงหลอกอย่างหน้าบานบานลวงหลอกอย่างหน้าบานบานมันทรมานหัวใจหลอกทำไมหลอกไปหลอกไปทั่วไปชายลงหล่มโตขนม วางยางเป็นพ่อห้างเจ้าไหลเทีย ละปาลาเอ้ยแก้มน้องปลาลาปาสนาปาปัวน้องสนาพี่ใส่ลำมีเมียกะสิละมีสู่กะสิไลจึงมาเว้ากันไหม บ่ได้ บ่ อ้าวยาวบ่แค้นยาว
อ้าว
เป็นว่าเอาเด้อเอาเด้อตรงลงตรงพี่ลงโตลงตรงตรงลงตรงพี่ลงโตลงตรงลงไปตรงกันพุดปูขุดป่าเก็บมาได้แต่ก้อนกูก้อนกุงเก็บมาได้แต่ก้อนกูก้อนกูตอกใส่นงกระปุงกูนี่กูเฮ็ดจังไดมันจังสิออกพ่อเฒ่าบอกก็เอาไปมาค้างบ่แต่ผู้สิว่างกะหิแหมอ้อยหอย
ยาวเอายาว
ลงรถ สวัสดีครับ
สุดยอด โอ้ แต่ละใช่ใช่เพราะว่าไม่รู้ว่า โควิดมันจะอยู่กับเราอีกนานเท่าไหร่เราก็ไม่รู้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ เราอยู่กับครอบครัวและสังคมตัวเองได้ก็คือ ศิลปะวัฒนธรรมและก็ความเป็นตัวของตัวเองของเรา อยู่อย่างพอเพียง หลักเศรษฐกิจพอเพียงมี สวนป่าบ้างมีพืชเศรษฐกิจรั้วกินได้ ก็มีอะไรก็อยู่ไปก่อนช่วงนี้รักษาตัวเองแล้วก็เอาตัวเองให้ผ่านโควิดให้ได้ให้กำลังใจทุกคนครับ
ระหว่างผู้ไทยกับต่างหวายต่างกันหม้องใดครับ
อันเดียวกัน